สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง เป็นตัวของตัวเองมีพลัง ทุกๆท่านครับ มีผู้คนมากมายดำเนินชีวิตด้วยการขาดความเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีกำลังใจ ขาดความเชื่อมั่น หลายคนขลาดกลัวกับการดำเนินชีวิต เห็นอะไรก็ปริวิตก หวาดหวั่นหวาดกลัวมากๆครับ แต่ในขณะเดียวกันชีวิตก็มีทางออก ทุกการดำเนินชีวิต ควรมีครูมีโค้ช มีคนคุณภาพที่อยู่รายล้อมและรอบข้าง การที่เราเลือกคนคบ คนที่คบทำให้เราพบความสำเร็จครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องดูว่าความมีคุณภาพของคนเหล่านั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นครับมีแนวทางมากๆเลยที่ครูบาอาจารย์สอนไว้เรื่องหลักการของการเป็นตัวของตัวเองสามารถเสริมสร้างพลังได้ครับ ครูบาอาจารย์บอกว่าการที่เราจะมีพลังนั้นสิ่งแรกคือให้รักตัวเองให้มาก แต่อย่าหลงตัวเอง คำว่ารักตัวเองให้มากนั้นเนี่ยเนื่องจากตามหลักจิตวิทยาเรื่องราวของกฎแห่งแรงดึงดูดนั้น การที่เรารักตัวเรานะครับ ไม่ใช่หลงนะฮะ รักหมายถึงว่าชื่นชม ห่วงใย คิดถึงตัวเองแต่ละครั้ง รู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นตัวของเราตัวเรา รักตัวเองก่อนเป็นสิ่งแรกก่อนที่จะรักใครๆ รักเรือนร่าง รักสุขภาพ มันสมอง ความคิด จิตใจ ปัญญา ความรู้นะฮะ บุคลิกลักษณะ ผิวพรรณ การที่เรารักตัวเอง ชื่นชมตัวเราเอง มันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นเนี่ยมีภูมิต้านทาน เกิดการแข็งแรง แข็งแกร่งนะครับ ทรงพลัง การดูแลตัวเองตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ภายในสู่ภายนอก การออกกำลังกาย การดูแลเรื่องของโภชนาการ อาหารการกิน อาภรณ์นะครับ เครื่องสำอาง เรื่องของเครื่อง แต่งตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมบุคลิก เสื้อผ้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เมื่อเรามีการกำหนดวางแผนดูแลให้ความสำคัญ โดยไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับ โดยไม่เป็นในลักษณะของคนจมไม่ลง การที่เราทำแบบนี้ปุ๊บ เมื่อเราหลีกเลี่ยงการหลงตัวเองได้ด้วยแล้ว แล้วก็การรักตัวเองแบบนี้จะทำให้ร่างกายของเรานั้นดีและดูดีมากๆขึ้นครับ ต่อมาครับให้ชื่นชมคนให้มากแต่ชมด้วยเหตุผล เหตุที่จำเป็นต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับการชื่นชมอยู่ตลอดเวลาก็เพราะว่าสังคมของคนหมู่มากนั้นจะเกิดการขยายตัวได้เนี่ยก็มาจากการที่มีจิตในการคิดดีกับผู้คนการชื่นชมคนก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ดูแลบริหารจิตใจของเราการชมด้วยเหตุผลมีเหตุผลมารองรับมันยิ่งเสริมสร้างมันก่อให้เกิดการขยายตัวสัมพันธภาพแน่นแฟ้นการเชื่อมโยงของเรานั้นจะก่อให้เกิดคุณประโยชน์มหาศาลครับฉะนั้นการชื่นชมคนเนี่ยให้มากๆหมายถึงมากด้วยจำนวนคนนะครับเจอทุกครั้งมีการชื่นชมที่เหมาะสมชมด้วยเหตุและผลได้ไปต่อครับ ต่อมาฝึกฝนตนเองให้มากอย่าผ่อนปรนการฝึกฝนตนเองให้มากนั้นมีหลายด้านนะครับฝึกคิดดีฝึกพูดดีฝึกทำดีฝึกออกกำลังกายฝึกปรุงอาหารฝึกติดต่อสื่อสารฝึกวางแผนฝึกกำหนดเป้าหมายการฝึกแบบนี้ดีครับคำว่าอย่าผ่อนปรนหมายถึงว่าคนบางคนหาเหตุผลเพื่อให้ตัวเองนั้นหยุดการกระทำที่ต่อเนื่องและสม่ำเสมอสุดท้ายความเชี่ยวชาญความชำนาญการก็ไม่มีตัวเองก็ล้าหลังและถดถอยสุดท้ายก็ไปใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้วยหลักการที่ว่าทำตรงนี้เพื่อฆ่าเวลานะครับอันนี้ไม่ควรผ่อนปรนครับ ต่อมาครับถ้าอยากมีพลังเป็นตัวของตัวเองก็คือมองโลกกว้างแบบคิดดีอย่ามีอคติ การที่เรามองโลกใบใหญ่ใบนี้นะครับแบบคิดดีมองเห็นอะไรเป็นโอกาสมองแบบสร้างสรรค์เห็นอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นส่วนที่มาเสริมสร้างให้กับเราโดยไม่มีอคติในการดำเนินชีวิตเราจะมีแต่สิ่งดีๆปรากฏและวิ่งเข้าหาครับความโชคดีก็จะมีเข้ามาโอกาสต่างๆก็จะก่อตัวกระบวนการต่างๆก็จะเกิดขึ้นบุคคลสำคัญต่างๆก็จะลายล้อมรอบตัวเห็นไหมครับการที่เราดำเนินชีวิตโดยไม่มีอคตินั้นมันทำให้ชีวิตของเราได้ดีจริงๆครับ ต่อมาหาโอกาสให้ตนเองแบบสร้างสรรค์คนมากมายไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีโอกาสครับคนหลายๆคนก็ปล่อยโอกาสโดยไม่เห็นถึงคุณค่าแต่คนที่มีความเป็นมืออาชีพเป็นผู้ชำนาญการเป็นผู้ที่มีหลักการนั้นนอกจากเขาจะคว้าโอกาสฉวยโอกาสแล้วเขายังสร้างโอกาสให้กับตัวเขาเองอีกครับฉะนั้นการที่เรามองเห็นโอกาสให้กับตัวเราเองแบบสร้างสรรค์นั้นมันจะทำให้เกิดการเสริมส่งครับและสุดท้ายชีวิตก็สูงส่งขึ้นในที่สุด ต่อมาครับถ้าเราอยากมีพลังด้วยตัวของเราเองก็ต้องพร้อมในการปล่อยวางไม่ยึดติดครับบนโลกใบนี้ภายใต้กฎไตรลักษณ์นะครับที่เราเรียนกันมาก็คือว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปฉะนั้นการที่เราพร้อมปล่อยวางไม่ยึดติดก็หมายถึงว่าของบางสิ่งที่ไม่ใช่ของเราก็ต้องไม่ใช่ของเราครับทุกอย่างถูกกำหนดไว้โดยสิ่งที่มองไม่เห็นจักรวาลจัดสรรสิ่งต่างๆให้เราเสมอเมื่อเราเป็นคนที่มีจิตใจที่นิ่งและสงบพอได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ครับไม่ยึดติดทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาก็จากไปคนเราก็พบกันเพื่อจากชีวิตเกิดขึ้นมาอีกไม่นานก็ต้องลาจากครับฉะนั้นต้องพร้อมปล่อยวางครับอย่าไปยึดติด ต่อมาคือหมั่นให้อภัยนะครับหมั่นให้อภัยอย่าไปผูกใจเจ็บครับ พลังใจที่ดีคือถ้าเราให้อภัยเนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีการลงทุนแต่มันเป็นคุณขั้นสูงที่เรารู้จักการให้อภัยกับทุกสรรพสิ่งไม่ผูกใจเจ็บตัวเราก็ไม่มีพยาบาทร่างกายสุขภาพ ทางด้านของไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาหรือภูมิร่างกายเนี่ยก็จะดีมากยิ่งยิ่งขึ้นครับฉะนั้นการดำเนินชีวิตด้วยการผูกใจเจ็บผู้คนคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่เราเนี่ยถดถอยไปเรื่อยๆภูมิต้านทานก็เหือดหายร่างกายก็แย่ท้ายที่สุดก็เกิดโรคร้ายครับฉะนั้นให้อภัยผู้คนอย่างมีความสุขไม่ผูกใจเจ็บชีวิตได้ดีครับ ต่อมาก็คือมีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนฮะ การที่เราจะมีพลังจากการเป็นตัวของตัวเราเองต้องกำหนดให้ชัดว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร ความชัดเจนกำหนดได้ออกมาเป็นตัวเลขวันเดือนปีนะครับทุกอย่างไม่เป็นนามธรรมแต่เป็นรูปธรรมครับเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรเป็นคนที่ต้องการทำอะไรให้กับตัวเองครอบครัวสังคมกำหนดให้ชัดและลงมือทำมีความสุขครับ ต่อมารับผิดชอบการคิดพูดทำจนเป็นนิสัยฮะคนที่มีความรับผิดชอบทำอะไรก็เจริญครับดังนั้นครับจะคิดเรื่องอะไรขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีจะพูดอะไรออกไปไม่ทำลายล้างผู้คนจะทำอะไรก็ก่อให้เกิดการขยายตัวนะครับมีการส่งมอบส่งต่อได้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนและสังคมจนเป็นนิสัยมันมีความสุขนะครับคนที่คิดพูดทำแต่สิ่งที่ดีเนี่ยชีวิตได้ดีมากมายเหมือนที่เราเห็นกันในสังคมครับ ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้เป็น กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นที่นิยมกันมานานมากๆนะฮะคิดถึงสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น ไม่อยากให้เกิดสิ่งใดที่ไม่ต้องการอย่าไปคิดถึงสิ่งนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นแต่มีตัวตนครับฉะนั้นคนที่ชาญฉลาดจะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นการเสริมสร้างให้กับชีวิตตลอดเวลาซึ่งแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เราได้ยินอยู่นะฮะสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆใน YouTube หรือจะอ่านบทความนะครับมีเรื่องราวมากมายฉะนั้นครับปัจจุบันผู้คนจึงหันมาให้ความนิยมและให้ความสำคัญกับกฎแห่งแรงดึงดูดมากๆครับ ต่อมามีความเชื่ออย่างรุนแรงนะฮะแต่แต่มีเหตุผลนะ คำว่ามีความเชื่ออย่างรุนแรงหมายถึงว่า the law of belief ในภาษาอังกฤษก็คือกฎแห่งความเชื่อเนี่ยมันเกิดพลังมากๆเลยนะครับคำว่ามีความเชื่ออย่างรุนแรงหมายถึงว่ามันทำให้เราเนี่ยหรือตัวเราเนี่ยควรกำหนดว่าเราเชื่อในสิ่งนี้หนึ่งนี้นะแต่ต้องมีเหตุผลนะครับอย่าเชื่ออะไรที่ไร้สาระถ้าอย่างนั้นเขาเรียกกันว่างมงายครับการที่เราเชื่อบางสิ่งอย่างรุนแรงแต่ไม่มีเหตุผลเขาเรียกงมงายจึงตกเป็นเหยื่อของผู้ที่เป็น พวกทุจริตนะครับพวกที่ หวังจะได้ประโยชน์อะไรจากเราฉะนั้นครับจึงต้องมีสติแต่ถ้าเกิดว่าหากเรามีความเชื่ออย่างรุนแรงในสิ่งที่มีเหตุผลมันจะเกิดพลังมหาศาลในการลงมือทำครับเราต้องเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตได้เราต้องมีความเชื่อว่าเราเป็นคนดีของสังคมเราต้องมีความเชื่อว่าเรานั้นมีความกล้าที่ถูกต้องสามารถคิดพูดทำสื่อสารแบบมืออาชีพความเชื่อเหล่านี้แหละครับจะทำให้เราเป็นคนคุณภาพครับและแน่นอนปิดท้ายเรามีความศรัทธาครับ การที่เราจะสร้างพลังให้กับตัวเราเองจึงต้องมีความศรัทธาแต่ไม่ลุ่มหลงนะครับไม่ลุ่มหลงไม่งมงายมีความเชื่อมีความศรัทธาสิ่งเหล่านี้ทำให้เราประสบความสำเร็จครับ ผู้ฟังทุกท่านครับการเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันถือเป็นสิ่งสำคัญทางสังคมโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เรื่องราวต่างๆได้เกิดการขยายตัวสู่คนไทยอย่างมีความสุข วันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ